ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่20นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่26กันยายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนของคุณยังคงครองอยู่ในเรือนลาภะนะครับนั่นก็คือดาวอังคารไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเองก็ต้องถือว่าการเงินการทองต่างๆรายรับต่างๆนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเงินมีทองใช้ตลอดครับชาวลัคนาราศีพิจิกคุณไม่ต้องกลัว อย่างไรก็ดีครับดาวอังคารเองไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งมันก็เป็นคู่ขัดแย้งกันนะคือต้องบอกแบบนี้ว่ามันไปอยู่ในเรือนลาภะก็จริงแต่ไปอยู่ในเรือนของไปอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วย นะครับก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดนึงมันอาจจะมีอะไรที่มากระตุ้นให้เราหงุดหงิดง่ายนะครับแล้วก็ระมัดระวังปากเสียงนะครับกับญาติหรือกับเพื่อนก็ได้นะครับต้องอย่าลืมว่าดาวที่มันครองอยู่ในเรือน ลาภะตรงนี้เนี่ยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วเนี่ย มันก็เล็งไปนะครับยังเรือนอีกเรือนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเรือนปุตตะ นะครับอาจจะแปลความหมายถึงญาติหรือไม่ก็หมายถึง เพื่อนอะไรก็ตามที่มันทำให้เราเองมีความหงุดหงิดอ่ะคือดาวอังคารกับดาว อาทิตย์เนี่ยมันเล็งไปยังเรือนปุตตะเรือนปุตตะนี่มันเป็นเรือนแห่งความสุขความสบายใจแต่เมื่อมีดาวบาปพระเคราะห์เล็งไปถึงความหมายมันก็จึงกลับการหมายความว่ามันมีคนทำให้เราเองหงุดหงิดซึ่งจะมาจากญาติกับเพื่อน สองอย่างนี้นะครับไปสังเกตดูให้ดีนะเพราะว่าดาวเสาร์เองที่อยู่ในเรือนสหัชชะก็เล็งไปยังดาวเกตด้วยจู่ๆมันมักจะมีเรื่องทำให้เราจุกจิกหงุดหงิดขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละนะครับ วันจันทร์เป็นวันที่ให้ความหมายทางที่ดีนะครับพอวันอังคารให้ระวังสุขภาพความหงุดหงิดของตัวเอง นะครับแล้วก็วันพุธวันพฤหัสนั้นก็แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จ นะครับวันศุกร์เป็นอีกหนึ่งวันที่เครียดนะครับจู่ๆมันก็ทำให้เราเองมีความกังวลใจอะไรต่างๆขึ้นมาก็พยายามปล่อยวางนะครับช่วงวันศุกร์นะครับพอวันเสาร์กับวันอาทิตย์เป็น2วันที่แฮปปี้เป็น2วันที่ดีการเงินการทองก็จะดีด้วยแล้วก็มันจะเป็นช่วงที่คุณเองนั้นมีความสุขนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ดาวพฤหัสนั้นยังคงทำหน้าที่อยู่ในเรือนที่4เรือนพันธุซึ่งก็ได้ตำแหน่งนะครับเป็นปทุมเกณฑ์ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพิจิกด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารต่างๆด้วยฉะนั้นดาวพฤหัสที่ได้ปทุมเกณฑ์นั้นเรื่องเงินเรื่องทองจะไม่ใช่ปัญหาของชาวพิจิกครับยังจะมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอย่างสบายๆนะครับบางครั้งเราอาจจะสุรุ่ยสุร่ายไปบ้างแต่เงินก็ยังมีเหลือมันยังทำให้คุณเองนั้นแฮปปี้แล้วก็สบายใจกับมันนะ ส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองนะครับดาวความรักคู่ครองนั้นคือดาวศุกร์เดินอยู่ในเรือนวินาศแต่ได้เกษตราธิบดีนะคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็ยังไปได้ดีครับเป็นความรักที่คุณเองนั้นยังมีความสุขยังมีความแฮปปี้กับมันนะครับคู่ครองที่ดาวคู่ครองมาอยู่ในเรือนวินาศแปลความหมายว่าคู่ครองให้การผลักดันอยู่ลับๆก็ได้นะครับมันเหมือนกับเป็นดาวที่มันมาหนุนดวงอะนะครับแล้วก็คนที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่เป็นไปได้ว่ามันจะมีคนมาชอบพอกันนะครับหรือว่ามาถูกอกถูกใจกันแต่ว่าเขาคนนั้นอาจจะไม่เปิดเผยนักอ่ะคือความสัมพันธ์ของดาววินาศเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ไม่ค่อยเปิดเผยอยู่แล้วของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะตรงนี้นะภาพรวมๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอีกอันนึงดาวเสาร์เล็งไปยังดาวเกตเกตเล็งไปยังเสานะครับเสาไปอยู่ตำแหน่งโยกหน้าของชาวพิจิกบางทีมันก็หมายถึงญาติพี่น้องอาจจะมีเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยสบายบ้างเพราะว่าดาวเกตก็เล็งไปยังดาวเสาเกตก็คนแก่อยู่แล้วเสาก็หมายถึงคนแก่ได้นะครับหรือญาติพี่น้องที่สูงอายุนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล